คำสาปคำทำนายนครวัด คำทำนายสุดท้ายเขมรสู่ยุคสิ้นชาติหายนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ นี่คือเรื่องราวคำสาปและคำทำนาย ที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นดินศักดิ์สิทธิ์ของกัมพูชา ว่าด้วยหายนะเขมรที่ไม่ใช่สงครามภายนอก แต่คือไฟแห่งการชำระล้าง ที่ต้องแลกมาด้วยวิญญาณ เสียงกระซิบจากนครวัดกำลังเตือนภัย เตือนถึงยุคสมัยที่ความมืดจะกลืนกินกลางวัน เมื่อดวงตะวันเหนือพนมเปญกลายเป็นสีดำ เมื่อแม่น้ำโขงซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาติแยกออกเป็นสองสาย นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือปฐมบทแห่งกรรม ที่ถูกจารึกไว้ในคัมภีร์ใบลานเพียง 18 แผ่น คัมภีร์ที่บันทึกนิมิตของพรหมมลัญจกร หมอดูเขมรรุ่นสุดท้าย ที่ผู้เห็นความพินาศทางศีลธรรมที่กำลังคลืบคลานเข้าสู่ประเทศอย่างช้าๆ ความมืดที่กำลังจะมาถึง จะทำให้ผู้คนเห็นศัตรูในเงาของตัวเอง และนำไปสู่การทดสอบศรัทธาที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ขอม เตรียมใจให้พร้อม เพราะนี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องทบทวนทุกความเชื่อที่คุณเคยมีอยู่ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกคำทำนายที่ว่าเขมรสิ้นชาติ ที่ไม่ได้หมายถึงการล่มสลายทางกายภาพ แต่เป็นการสิ้นชาติทางจิตวิญญาณ ที่ต้องถูกเผาผลาญด้วยไฟแห่งกรรม นี่คือไทม์ไลน์แห่งหายนะ ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2569 ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แล้วไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดกันเลยค่ะ หากเรากล่าวถึงนครวัด นึกถึงอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก หลายคนคงเห็นเพียงความงามของหินทรายที่ยืนหยัดมานับพันปี แต่ใต้ความสงบนั้นมีคำทำนายที่ถูกซ่อนไว้ คำทำนายที่ชาวเขมรหลายคนเรียกมันว่าคำสาปแห่งนครวัด มันถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ใบลานเพียง 18 แผ่น บางคนเรียกมันว่าคำทำนายนครวัดครั้งที่สอง ผู้ที่บันทึกไว้คือบุรุษนามว่า พรหมรัชกร เขาถูกกล่าวขานว่าเป็นหมอดูเขมรรุ่นสุดท้าย ผู้มีดวงตาแห่งเทวะสามารถมองเห็นห้วงเวลาแห่งอนาคตที่กำลังจะมาถึง พรหมรัชกรไม่ได้ทำนายถึงความรุ่งเรือง แต่ทำนายถึงวาระแห่งการดับสูญที่จำเป็นต้องเกิดเพื่อการเกิดใหม่ เขาไม่ได้บอกว่ากัมพูชาจะหายไปจากแผนที่โลก แต่เขาบอกว่าจิตวิญญาณแห่งขอมจะสิ้นชาติ ถ้าไม่ผ่านทดสอบนี้ไปให้ได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโบราณ แต่เป็นไทม์ไลน์ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่นานนี้เอง นอกจากพร้อมรัชกรแล้ว ยังมีอีกหนึ่งผู้เฒ่าที่ได้เห็นนิมิตอันน่ากลัวนี้นั่นคือพญาโสมา หมอดูผู้เฒ่าที่ว่ากันว่ามีนิมิตทะลุสามภพ ท่านได้เน้นย้ำถึงช่วงเวลาแห่งการชำระล้างด้วยเพลิงไฟ ก่อนจะเข้าสู่ยุคที่ทุกคนรอคอย นั่นคือยุคขอมทองที่ไม่ได้วัดด้วยทองคำในแผ่นดิน แต่เป็นทองคำในจิตใจ คำทำนายนี้เจาะจงไปที่ปีพุทธศักราช 2569 พร้อมรัชกรกล่าวว่าปีนี้คือปีแห่งการพลิกฟ้าของเขมร มันเริ่มต้นด้วยสัญญาณที่ทำให้หัวใจของเขาเย็นหยาเยือก เขาเห็นแสงสติแรกของเดือนพฤศจิกายนสาดลงบนหินทรายสีทองของนครวัด แต่มันไม่ใช่แสงสว่างที่คุ้นเคย แต่เป็นแสงที่เต็มไปด้วยพลังงานอันมืดมิดในคืนเดียวกันนั้น พร้อมรัชกรก็ฝันเห็นนครวัด ทั้งหลังลุกเป็นไฟไม่ใช่ไฟจากสงคราม แต่เป็นเปลวไฟที่ไร้ควันไร้กลิ่น เป็นเปลวแห่งการชำระ ที่เผาผลาญความไม่บริสุทธิ์ของจิตใจผู้คน เป็นสัญญาณเตือนว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กำลังจะถูกทำลายด้วยความโลภของมนุษย์เอง นิมิตต่อมาที่ทำให้พร้อมรัชกรแทบจะกลั้นหายใจคือ ภาพของแม่น้ำโขงแม่น้ำสายเลือดแห่งภูมิภาค กลับแยกออกเป็นสองสายใกล้จังหวัดสตรึงเตรง แม่น้ำโขงเปรียบเสมือนเส้นชีวิต ถ้ามันแยกออกนั่นหมายความว่าชีวิตของผู้คนกำลังจะถูกฉีกออกเป็นสองทางอย่างชัดเจน มันคือแนวทางที่กัมพูชาต้องเลือก ทางของโลกที่มุ่งแต่ความร่ำรวยและอำนาจ กับทางของธรรมที่มุ่งเน้นการรักษาจิตวิญญาณและรากเหง้า หากเลือกผิดชาติ จะพังทลายลงจากภายใน และนิมิตที่น่ากลัวที่สุดคือภาพของพระอาทิตย์สีดำลอยอยู่เหนือกรุงพนมเปญ นี่ไม่ใช่แค่สุริยุปราคา แต่มันคือการบ่งบอกว่าดวงแห่งอำนาจกำลังหมุนกลับด้าน พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ปีพ.ศ. 2569 จึงเป็นปีที่เขาทำนายว่าคนจะเริ่มเห็นศัตรูในเงาของตัวเอง นี่คือการเริ่มต้นของสงครามเงา สงครามที่ไม่ต้องใช้อาวุธใหญ่ แต่ใช้ความไม่ไว้วางใจ และความแตกแยกในจิตใจของพวกเขาจะต่อสู้กันเอง เพราะมองเห็นความชั่วร้ายในทุกผู้คนรอบตัว นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการล่มสลายทางศีลธรรม นี่คือวาระที่คำทำนายได้ถูกเปิดออกสู่โลก เมื่อสงครามเงาเริ่มต้น พร้อมรัชกรได้เห็นถึงสามเงาแห่งกรรม ที่กัมพูชาต้องเผชิญหน้า ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่ศัตรูที่มาจากภายนอก แต่เป็นเงาที่เกิดจากการกระทำของพวกเขาเอง เงาแรกคือเงาแห่งฟ้าเป็นภัยธรรมชาติ ที่รุนแรงจนน่ากลัวน้ำจะท่วมทุ่งใหญ่ที่ไม่เคยท่วมมาก่อน และที่น่าตกใจคือ กรุงพนมเปญจะมีน้ำขังยาวนานติดต่อกันหลายเดือน เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางของความเจริญ จะกลายเป็นเมืองที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำ และที่สำคัญที่สุดในปี 2570 จะเกิดปรากฏการณ์สุริยะดับกลางวัน ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังจนหมดสิ้นกลางวันจะกลายเป็นกลางคืนในพริบตา นี่คือสัญญาณที่ 3 และเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของยุคมืดแห่งแผ่นดินเขมร ความมืดมิดที่มาเยือนไม่ได้แค่บดบังแสงอาทิตย์ แต่มันบดบังปัญญาของผู้คนด้วย เงาที่สองคือเงาแห่งคน นี่คือความแตกแยกที่เกิดขึ้นในกลุ่มชนชั้นผู้นำอย่างรุนแรง มันคือสงครามข่าวและสงครามเงินที่ปะทุขึ้นในศูนย์กลางอำนาจ เขาเห็นภาพของขุนนางใหม่ ผู้สวมชุดสากลทันสมัย กำลังต่อสู้กับขุนนางเก่า ที่ยังคงยึดมั่นนับถือเทพแห่งนครวัด ผู้ที่ถือสื่อ ผู้ที่ถือเงินจะเป็นผู้ถืออำนาจสูงสุดในประเทศ สังคมจะเต็มไปด้วยข่าวลวง ข่าวปลอม และผู้คนก็ถูกแบ่งแยกด้วยข้อมูลเหล่านั้น ความจริงจะหายไปเหลือไว้แต่ความเคลือบแคลงสงสัย อำนาจถูกซื้อขายได้เหมือนสินค้าในตลาด จนไม่รู้ว่าใครคือมิตร ใครคือศัตรู และใครคือผู้ขายชาติที่แท้จริง เงาที่สามคือเงาแห่งเทพ นี่คือเงาที่น่าเศร้าและน่ากลัวที่สุด มันคือการถอนมือของเทวดาผู้ปกปักรักษาแผ่นดิน เมื่อไหร่ที่วัดวาอารามถูกเปลี่ยน เป็นแค่สถานที่ทำธุรกิจ เมื่อไหร่ที่พระพุทธรูปเก่าแก่ถูกนำไปขายเพื่อแลกกับเงินตรา เมื่อนั้นเทวะจะไม่อยู่ในประเทศอีกต่อไป ผู้คนจะหันไปบูชาเงิน เมืองจะกลายเป็นเมืองที่ไร้เงาเทวะ ไร้การปกปักรักษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสาเหตุที่นำไปสู่การรุกของเงียบ ในปี 2571 ผู้คนจะหยุดทำงาน หยุดซื้อ หยุดขาย หยุดเชื่อทุกอย่าง แต่พวกเขาจะทำมันโดยไม่มีการตะโกนหรือถือป้าย พร้อมรัชกรเรียกสิ่งนี้ว่าการสอบกรรมระดับชาติ ทุกคนต้องเลือกระหว่างการเอาตัวรอดส่วนตัวกับการรักษาความถูกต้องทางศีลธรรม เป็นช่วงเวลาที่เขมรต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันมืดมิดของตัวเอง ยุคมืดนี้จะดำเนินต่อไปด้วยเงาแห่งเงินและไฟ ดวงแห่งเงินตราจะรุ่งขึ้นเพียงชั่วคราว ในช่วงปี 2572 ก่อนจะถล่มลงอย่างรวดเร็วในที่สุด และในปี 2573 ก็จะเกิดไฟปริศนา ไฟที่ไม่ได้มาจากฝีมือคน แต่เป็นไฟแห่งกรรม ที่จะลุกไหม้ในหลายเมือง ตลาดเก่าจะไหม้ วัดโบราณจะลุกเป็นเพลิง ไฟนี้จะกลายเป็นทุกสิ่งที่สกปรกและไม่บริสุทธิ์ เพื่อเปิดทางให้แก่สิ่งใหม่ ในนิมิตอันมืดมิดนี้เอง พร้อมรัชกรได้เห็นเด็กชายเขมรร้องไห้ถือธงชาติที่ไม่เต็มผืน และพูดว่าเมืองของเรากลายเป็นเมืองเช่า เมืองเช่าหมายถึงการขายที่ดินให้แก่ต่างชาติโดยไม่รู้ตัว ธงที่ไม่เต็มผืนคือการแบ่งแยกแผ่นดินและอุดมการณ์ และเขาได้ยินเสียงเตือนของแม่ผู้แก่ชราที่ร้องไห้ เพราะลูกชายต้องไปทำงานต่างแดน เมื่อน้ำตาของเธอตกกระทบพื้นดิน ดินก็แยกออก นี่คือคำเตือนเรื่องการอพยพ และการลืมบ้านเกิด เขมรอาจมั่งมีขึ้นชั่วคราว แต่จะจนทางใจอย่างที่สุด นี่คือช่วงเวลาแห่งการสูญเสียที่ต้องจ่าย เพื่อให้พวกเขาได้รู้ว่าสิ่งใดสำคัญกว่ากัน ความมืดมิดของยุคแห่งเงา ไม่ได้จบลงแค่ความแตกแยกทางจิตใจ มันต้องเผชิญกับการชำระล้างครั้งใหญ่ที่รุนแรงถึงแก่นแผ่นดิน ในขณะที่พร้อมรัชกรได้ทำนายถึงยุคมืดที่ยาวนานจนถึงปี 2574 หมอดูผู้เฒ่าอีกคนพญาโสมา กลับให้ความสนใจไปที่ปีพุทธศักราช 2578 ท่านบอกว่านี่คือปีแห่งเพลิงฟ้าและดิน ซึ่งเป็นการประทุของกรรมเก่าที่สั่งสมมาอย่างยาวนานและรุนแรงที่สุด พญาโสมาเห็นนิมิตว่าภูเขาไฟที่หลับไหลจะตื่นขึ้น ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ แผ่นดินจะสั่นสะเทือนอย่างกว้างขวาง แรงสั่นสะเทือนจะแผ่ขยายไปจนถึงชายแดนไทยลาว ผู้คนจะหวาดกลัวต่อการเคลื่อนไหวของแผ่นดิน ที่ไม่เคยมีมาก่อน และที่น่าตกใจท่านเห็นว่าแม่น้ำโขงจะเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายเลือด นี่ไม่ใช่แค่สัญญาณเตือน แต่มันคือการจ่ายหนี้กรรมครั้งใหญ่ โดยพื้นแผ่นดินเอง แผ่นดินที่เคยอุดมสมบูรณ์ จะกลายเป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสูญเสีย การชำระล้างไม่ได้จำกัดอยู่บนบกเท่านั้น ทะเลก็เริ่มทวงคืนสิ่งที่ถูกขโมยไป คลื่นยักษ์จะถาโถมเข้าใส่ชายฝั่งสีหนุวิวอย่างไม่ปราณี เรือสินค้าขนาดใหญ่จะล่มลง ทะเลจะทำหน้าที่กลืนกินทุกสิ่งที่มนุษย์เคยขโมยไปจากแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือน้ำมัน ที่ขุดขึ้นมาอย่างไม่ถูกทำ นี่คือการพิพากษาของท้องทะเล และเป็นการคืนดวงวิญญาณของผู้ที่เคยตายอย่างอนาถไร้ศพ ทะเลจะกลืนความโลภของผู้คน กลับคืนสู่ความมืดมิดหลังจากความโกลาหลและความสูญเสียครั้งใหญ่ จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าศาลแห่งกัมพูชาใหม่ แต่มันไม่ใช่ศาลที่ตั้งขึ้นโดยมนุษย์ แต่เป็นศาลแห่งกรรม ที่ผู้มีอำนาจในยุคก่อน ผู้ที่เคยแสวงหาผลประโยชน์ บนความทุกข์ยากของคนอื่น พวกเขาจะสูญเสียเกียรติและทรัพย์สิน อย่างน่าเชื่อ ไม่ใช่เพราะมีใครตัดสินลงโทษ แต่เพราะอำนาจและเงินตราของพวกเขาจะสูญสลายไปเองตามแรงกรรม ในช่วงเวลานี้เอง ชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์จากเสมราช ผู้ได้สมญานามว่าพญากรรมใหม่ จะลุกขึ้นมานำประชาชนฟื้นฟูความยุติธรรมครั้งใหม่ ด้วยมือของเขาเอง และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือนิมิตแห่งการฟื้นคืนของกษัตริย์ขอม พญาโสมาเห็นชายผู้หนึ่ง ถือดาบขาวปรากฏกายขึ้นจากทิศตะวันออก เขาไม่ได้เป็นกษัตริย์โดยสายเลือดตามธรรมเนียม แต่เขาคือกษัตริย์แห่งกรรม ผู้ซึ่งจิตวิญญาณของพระเจ้าชัยวรมัน กลับมาเกิดใหม่เพื่อรวมจิตวิญญาณของชาวเขมรที่แตกแยกให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง การปรากฏตัวของเขาจะเป็นสัญญาณแห่งการเยียวยาแผ่นดิน หลังความพินาศชายผู้ถือดาบขาวจะนำความหวังกลับมาสู่ผู้คนที่สิ้นหวัง เพื่อบอกว่าคำสาปกำลังจะคลี่คลาย และแสงสว่างกำลังจะมาถึงในไม่ช้า นี่คือบทสรุปของการชำระล้างครั้งใหญ่ที่ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียอย่างแสนสาหัส เมื่อแผ่นดินและทะเลได้ทำการชะล้างตัวเองเสร็จสิ้น ยุคแห่งแสงจะค่อยๆเริ่มต้นขึ้น หลังความมืดมิดที่ยาวนานหลายปี ตามคำทำนายของพร้อมรัชกร รุ่งอรุณวันหนึ่งปีพุทธศักราช 2574 แสงสีทองจะพลาดผ่านไปที่พรางพระบายนทั้ง 54 นา นี่ไม่ใช่แสงธรรมดา แต่มันคือแสงแรกแห่งบายนที่ประกาศก้องว่า ยุคแห่งเงาได้จบลงแล้ว และเขมรได้เรียนรู้ที่จะไม่หนีความจริงของตัวเอง การพลิกฟื้นเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ดินและฟ้าเริ่มคืนสู่สมดุล ฝนกลับมาตกตามฤดูกาล แม่น้ำโขงที่เคยแยกสายก็กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง ผู้คนเริ่มกลับสู่มาตุภูมิรัฐบาลใหม่ที่เกิดมาจากการชำระล้างก็เริ่มรื้อฟื้นวัดโบราณ ผู้คนกลับมาใส่ใจในรากเหง้าของตัวเองอีกครั้ง และในเช้าวันต่อมา หลังจากที่พร้อมรัชกรได้ละสังขารไปในปี 2575 ผู้คนได้เห็นปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ คือมีแสงทองส่องประกายออกมาจากดวงตาหินของพระบายนทั้ง 54 คู่ นักบวชต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าบายนคืนชีพแล้ว การคืนชีพนี้คือการฟื้นคืนวิญญาณของคอมที่ยิ่งใหญ่ในปี 2575 เดียวกันนั้นดาว 9 ดวงได้เรียงตัวเป็นเส้นเดียวเหนือเขาพนมกุเลน เป็นสัญญาณแห่งการกำเนิดของผู้นำทางจิตวิญญาณ เด็กชายผู้มีชื่อว่าศิวรัตน์ถือกำเนิดในหมู่บ้านปริยาไทย พร้อมรัชกรเชื่อว่าแสงใหม่ได้มาในร่างของเด็กคนนี้ เมื่ออายุได้ 15 ปีศิวรัตน์ก็ฝันเห็นพระบายนเคลื่อนไหวและได้รับคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ว่าจงปลุกเมืองด้วยความเมตตา อย่าด้วยความโกรธ นี่คือหลักการใหม่ในการสร้างชาติที่ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยกำลัง แต่ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ประเทศได้เข้าสู่ยุคแสงบายน ตั้งแต่ปี 2577 ไปจนถึง 2579 เป็นยุคที่การศึกษาศิลปวัฒนธรรมและธรรมะได้ร่วมกันอย่างกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวสังคม เริ่มพูดถึงความสมดุลแทนการแข่งขันที่เคยทำลายชาติมาก่อน ศิวรัตน์เติบโตขึ้นเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และบัญญัติสี่สมดุลสอนในโรงเรียนคือ สมดุลระหว่างศรัทธาและเหตุผล เทคโนโลยีและธรรมะ อดีตและอนาคตตนเองและโลก นี่คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ชาติเข้มแข็งจากภายใน และในปี 2582 เมืองหลวงใหม่ก็ได้ถูกสร้างขึ้นระหว่างเสมราชและพนมเปญ มันถูกตั้งชื่อว่าพนมศิวะ เป็นศูนย์กลางทั้งด้านจิตวิญญาณและเทคโนโลยี เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยเมตตา ไม่ใช่ความโลภ เขมรเริ่มใช้เทคโนโลยีแห่งธรรม ใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยเกษตรกร ตรวจสอบสุขภาพ สอนสมาธิ และแม้กระทั่งมีหุ่นยนต์สวดมนต์ รัฐบัญญัติว่าทุกนวัตกรรมต้องผ่านการทดสอบศีลธรรม ก่อนที่จะถูกเผยแพร่ เพื่อป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีกลายเป็นดาบสองคม ที่ย้อนมาทำลายจิตใจผู้คนอีกครั้ง ด้วยการฟื้นคืนที่มาจากรากฐานทางธรรมะนี้เอง ในปี 2585 ขณะที่โลกเริ่มประสบปัญหาภัยแล้งครั้งใหญ่ กัมพูชายังคงอุดมสมบูรณ์ สหประชาชาติประกาศให้กัมพูชาเป็นประเทศต้นแบบแห่งการฟื้นฟูโลก นี่คือการคืนชีพที่สมบูรณ์แบบของขอมทอง ของที่ไม่ได้มั่งคั่งด้วยวัตถุ แต่เป็นของที่มั่งคั่งด้วยปัญญาและจิตวิญญาณ ทว่าแม้จะเข้าสู่ยุคแห่งแสงที่รุ่งเรือง คำทำนายก็ยังเตือนว่าเงาแห่งความมืดย่อมตามมา ทดสอบความสว่างเสมอ ความรุ่งโรจน์ของยุคบายันก็เต็มไปด้วยธรรมะและเทคโนโลยีแห่งความเมตตา ก็มิอาจหลีกพ้นการทดสอบครั้งสุดท้ายที่มาจากภายในของชาวเขมรเอง ประมาณปีพุทธศักราช 2588 เงาแห่งอำนาจที่เคยถูกขับไล่ไปแล้ว ก็กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มาในรูปแบบของเงาแห่งแสง กลุ่มคนรุ่นใหม่บางส่วนเริ่มหลงระเริงในชื่อเสียงของชาติ พวกเขาไม่ต้องการให้เขมรเป็นเพียงครูของสันติ ที่สอนโลกด้วยธรรมะอีกต่อไป แต่พวกเขาต้องการให้เขมรเป็นจักรดิวัตรแห่งแสง ที่ต้องครอบงำและนำโลกด้วยอำนาจและความยิ่งใหญ่ ความทะเยอทะยานที่แฝงไว้ด้วยความเย่อหยิ่ง นี่คือการกลับมาของความโลภในจิตวิญญาณ มันคือคำเตือนที่ว่าความสว่างมากเกินไป ย่อมทำให้เกิดเงามืดที่ลึกที่สุด ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง ดาวเก้าดวงก็เริ่มเรียงตัวผิดตำแหน่งอีกครั้ง สัญญาณเตือนถึงความไม่สมดุลกำลังจะมา แต่พร้อมกันนั้น เด็กหญิงผู้หนึ่งก็ถือกำเนิดขึ้นในหมู่บ้านเดียวกับศิวรัตน์ เธอมีชื่อว่าสิริมนัสที่แปลว่าใจอันงดงาม การกำเนิดของเธอมาพร้อมปรากฏการณ์มหัศจรรย์ คือรุ้งกินน้ำสามชั้น ที่ส่องแสงเหนือหมู่บ้าน ศิวรัตน์กล่าวว่าเด็กหญิงผู้นี้คือสะพานแห่งยุคผู้ที่เชื่อมโยงความมืดและความสว่าง เข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์ แต่ภัยคุกคามไม่ได้มาจากภายนอก มันมาจากภายใน กลุ่มบาหยันที่สองได้ขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็ว นำโดยเจ้าสังทานัน อดีตศิษย์เอกที่เปี่ยมด้วยความสามารถของศิวรัตน์เอง แต่เขาหลงทางไปกับความคิดที่ว่า แสงแท้จริงนั้นต้องกำจัดและครอบงำความมืดทั้งหมด สังทานันมีความเชื่อที่รุนแรงว่าให้อภัยคือความอ่อนแอ และอำนาจคือสิ่งเดียวที่จะปกป้องชาติได้ นี่คือการเผชิญหน้ากันของสองปรัชญา ปรัชญาแห่งเมตตากับปรัชญาแห่งอำนาจ ความขัดแย้งนี้ดำเนินไปจนถึงจุดสูงสุดในปีพุทธศักราช 2594 ในคืนวันเพ็ญเดือน 7 กลุ่มบาหยันที่สองนำโดยสังทนันได้มาชุมนุมกันที่นครวัดเพื่อประกอบพิธีปลุกเสกสูงสุดตามความเชื่อของพวกเขา ทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังราวฟ้าผ่า ตกลงกลางพระบายัน รอยร้าวบนพระหินได้แยกออกอย่างน่ากลัว เหตุการณ์นี้ทำให้โลกมืดลงชั่วขณะ และพลังงานทั้งหมดทั้งเมืองหลวงแห่งแสงพนมศิวะก็ดับลงโดยสิ้นเชิง ราตรีบายันแตกคือสัญญาณสุดท้ายที่บ่งบอกว่า หากจิตวิญญาณไม่รวมเป็นหนึ่ง แม้แต่หินที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ยังพังทลายได้ นี่คือศึกแห่งแสงและเงาที่แท้จริง ศิวรัตน์และสิริมนัสกลับไปเผชิญหน้ากับสังทานันที่นครวัด ไม่ใช่เพื่อต่อสู้ แต่เพื่อหยุดยั้งความเข้าใจผิด สิริมนัสเด็กหญิงแห่งรุ้ง ผู้เป็นสะพานแห่งยุคได้ก้าวออกมายืนตรงกลางและร้องด้วยเสียงที่ดังกังวานไปทั่วบริเวณว่า ถ้าแสงกับเงาไม่อยู่ร่วมกัน โลกจะมืดตลอดไป ทันทีที่เสียงของสิริมนัสสิ้นสุดลง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น แสงรุ้งสามชั้นที่ปรากฏเมื่อตอนเธอเกิด ได้ส่องลงมาจากฟ้า แสงนั้นไม่ได้ทำลายสังชนัน แต่มันปิดรอยร้าวบนพระบายนให้สมานเป็นเนื้อเดียวกันอีกครั้ง และเสียงหนึ่งที่ไม่มีใครมองเห็นก็ดังขึ้นว่า ผู้ที่รู้จักให้อภัยจะเป็นผู้ที่รักษาฟ้าแท้จริง สังชนันตระหนักได้ถึงความผิดพลาดของตัวเอง และความสงบก็กลับคืนสู่แผ่นดินเขมรอีกครั้ง นี่คือบทเรียนสุดท้ายที่ชาวขอมต้องเรียนรู้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเอาชนะผู้อื่น แต่มาจากการเอาชนะความเย่อหยิ่งในใจตนเอง ด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในสมดุลนี้ สิริมนัสจึงกลายเป็นผู้นำรุ่นใหม่แห่งเขมร ผู้ได้รับสมญาว่าสิริมนัสผู้ร่วมแสงและเงาให้เป็นหนึ่งเดียว เธอสานต่อปณิธานของศิวรัตน์นำพาชาติเข้าสู่ยุคที่หมอดูพญาโสมา เคยทำนายไว้นั่นคือยุคของธรรมะ ช่วงเวลาที่เขมรจะอยู่เหนือกรรมเก่า ที่เคยต้องชดใช้มาอย่างแสนสาหัส ยุคนี้คือยุคที่แผ่นดินเหนือกรรม เขมรไม่พึ่งพาอำนาจภายนอกใดๆ ไม่พึ่งพาเงินทองหรือการครอบงำโลก แต่ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยจิตใจที่มั่นคงและธรรมะของตัวเอง ผู้คนได้เรียนรู้ว่าความสงบที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความมั่งคั่งทางวัตถุ แต่มาจากใจที่สะอาด และผู้ที่รู้จักให้และเมตตาเท่านั้น จะเป็นผู้ให้เป็นผู้รักษาฟ้า นี่คือความหมายที่แท้จริงของขอมทองแห่งจิตวิญญาณ ยุคที่มีความใหญ่ไม่ได้มาจากทองคำที่ขุดได้ใต้ดิน แต่มาจากแสงสว่างในใจของลูกหลาน ที่รักพื้นแผ่นดินนี้ด้วยความเข้าใจ เยาวชนรุ่นใหม่เริ่มฟื้นฟูภาษาโบราณ ฟื้นฟูภูมิปัญญาของขอม และผสมผสานมันเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว พวกเขาสร้างเมืองหลวงแห่งแสงและ สติที่ใช้พลังงานสะอาด ทุกบ้านผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ วัดกลายเป็นศูนย์กลางแห่งสติปัญญา เด็กๆเรียนสมาธิควบคู่กับการเรียนวิทยาศาสตร์ คำทำนายนี้เหมือนการเดินทางผ่านพายุที่ยาวนาน มันอธิบายถึงช่วงเวลาแห่งความมืดมิด และการชำระล้างอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นผลมาจากกรรมเก่าที่ต้องถูกเผาผลาญ ก่อนที่จะได้เห็นแสงอรุณหลังพายุที่สวยงามและยั่งยืน การฟื้นคืนชีพของบายนคือสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูจิตวิญญาณ และจิตวิญญาณขอมที่แท้จริงนั้นคือจิตที่รู้จักการให้อภัย การต่อสู้ด้วยปัญญา และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล แต่พญาโสมาทิ้งท้ายด้วยคำเตือนสุดท้าย แม้จะเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ภัยจากอดีตก็ยังไม่จางหาย เงาของความโลภและความหลง จะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบของสงครามข้อมูล และสงครามใจ ยุคขอมทองจะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อ ประชาชนไม่หลงในภาพลวงตาของโลกดิจิทัล และอำนาจเงิน พวกเขาต้องยึดมั่นในสมดุลและธรรมะเท่านั้น หากทำได้ชาตินี้ก็จะยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยความสงบไปชั่วนิรันดร์ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคำทำนาย ที่ซ่อนอยู่ในนครวัด นครแห่งการรอคอย การฟื้นคืนชีพอันยิ่งใหญ่ เราเดินทางมาถึงจุดที่ความมืดและแสงสว่างต้องมาบรรจบกัน นั่นคือช่วงเวลาแห่งการทดสอบศรัทธาของชาติที่แท้จริง เมื่อประเทศเข้าสู่ยุคแสงบายน ที่เต็มไปด้วยความรู้และเทคโนโลยี ความมั่งคั่งนี้ที่ก่อให้เกิดเงาแห่งความเย่อหยิ่งขึ้นในหมู่ชนชั้นผู้นำรุ่นใหม่ พวกเขาเริ่มเบื่อหน่ายกับการเป็นเพียงครูของสันติ พวกเขาต้องการให้คำเขมรกลับกลายเป็นจักรวรรดิแห่งแสงอีกครั้ง จักรวรรดิที่นำโลกด้วยความยิ่งใหญ่ไม่ใช่ด้วยความเมตตา นี่คือการกลับมาของความโลภในรูปแบบที่อันตรายที่สุด ความโลภที่แฝงมาใน คราบของความรักชาติและอำนาจ ปีพุทธศักราช 2588 คือปีที่ดาวเก้าดวงเริ่มเรียงตัวอย่างไม่เป็นระเบียบ ท้องฟ้าให้สัญญาณว่าสมดุลกำลังจะพังทลาย แต่พร้อมกันนั้น ปาฏิหาริย์ก็ปรากฏ เด็กหญิงแห่งรุ้งนามว่าสิริมนัสก็ถือกำเนิด เด็กหญิงผู้มาพร้อมกับรุ้งกินน้ำสามชั้น เธอไม่ได้มาเพื่อนำทางด้วยกำลัง แต่มาเป็นสะพานแห่งยุคสะพานที่เชื่อมต่อความรู้โบราณ เข้ากับโลกอนาคตด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แต่แล้วความขัดแย้งก็ปะทุขึ้นจากภายใน เจ้าสังทรานันท์อดีตศิษย์เอกที่เก่งกาจของศิวรัตน์เขาได้หลงผิดไปกับความเชื่อว่าแสงสว่างที่แท้จริงต้องกำจัดด้วยความมืดทั้งหมด ไม่ใช่ให้อยู่ร่วมกัน เขาจึงนำพาผู้คนก่อตั้งกลุ่มบายนที่สอง กลุ่มที่เชื่อในอำนาจและการครอบงำ นี่คือการต่อสู้ทางคิดที่รุนแรงกว่าสงครามใดๆ ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศ ความตึงเครียดถึงจุดสูงสุดในปี 2594 ในคืนวันเพ็ญ สังทรานันท์มาชุมนุมที่นครวัด เพื่อทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะปลุกอำนาจสูงสุดให้ตื่นขึ้น แต่ผลที่ตามมากลับเป็นหายนะ เสียงระเบิดดังราวฟ้าผ่าตรงกลางพระบายน รอยกร้าวบนหินศักดิ์สิทธิ์ได้แยกออก ความมืดมิดเข้าปกคลุมพนมศิวะทันที นี่คือสัญญาณที่บอกว่าหากความเย่อหยิ่งเข้าครอบงำ แม้แต่จิตวิญญาณแห่งขอมก็ยังต้องแตกสลาย ราตรีบายนแตกคือบทสุดท้ายที่แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจที่ไร้ธรรมะ ในวินาทีแห่งความสับสนนั่นเอง ศิวรัตน์และสิริมนัสก็ได้ปรากฏตัวที่นครวัด พวกเขาไม่ได้มาพร้อมกองทัพ แต่มาด้วยปัญญาและเมตตา สิริมนัสก้าวออกไปยืนตรงกลางเผชิญหน้ากับความแตกแยกทั้งหมด และเสียงของเธอก็ดังก้องไปทั่วอาณาบริเวณ ถ้าแสงกับเงาไม่อยู่ร่วมกันโลกจะมืดตลอดไปทันที ที่เด็กหญิงแห่งรุ่งเปล่งเสียงแห่งปัญญา แสงรุ้งสามชั้นก็ส่องลงมาจากฟากฟ้า แสงนั้นไม่ได้ทำร้ายสังทานัน แต่มันได้มาสมานรอยร้าวบนผ้าบายนให้กลับเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง พลังงานของเมืองหลวงแห่งแสงก็กลับคืนมา และมีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นในจิตของผู้คนว่า ผู้ที่รู้จักให้อภัยจะเป็นผู้ที่รักฟ้าแท้จริง นี่คือบทสรุปสุดท้ายของการชำระล้าง สิริมนัสได้รับสมญาเป็นผู้ร่วมแสงและเงาให้เป็นหนึ่งเดียว เธอได้นำพาชาติเข้าสู่ยุคขอมธรรมะอย่างแท้จริง คำทำนายของพรหมลัญจกรและพรหมลัญจกรและพญาโสมาได้บรรลุผลแล้ว เขมรไม่สูญสิ้นชาติ แต่ต้องผ่านเพลิงแห่งการชำระ ผ่านความมืดเพื่อเรียนรู้ความหมายของคำว่า ความสมดุลยุคขอมทองแห่งจิตวิญญาณได้เริ่มต้นขึ้น ยุคที่ความยิ่งใหญ่ของประเทศไม่ได้วัดกันที่ทองคำที่ขุดได้ในดิน แต่มาจากแสงสว่างในใจของประชาชนทุกคน ที่รักและเข้าใจในผืนแผ่นดินนี้อย่างลึกซึ้ง พวกเขาใช้เทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อรับใช้ธรรมะ และใช้ธรรมะควบคุมความโลภที่เกิดจากเทคโนโลยี แต่จงจำไว้คำเตือนสุดท้ายยังคงอยู่ ถึงแม้ชาติจะรุ่งเรือง แต่ภัยจากอดีตยังคอยซุ่มเงาอยู่เสมอ ในยุคดิจิตอลนี้สงครามไม่ได้อยู่ในป่าแต่อยู่ในจอ สงครามข้อมูลและสงครามใจ คือเงาที่กลับมาทดสอบประชาชน ยุคขอมทองจะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อประชาชนไม่หลงในภาพลวงตาของโลกดิจิตอลและอำนาจเงินที่เคยทำลายพวกเขามาก่อน จิตวิญญาณขอมแท้จริง ไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ทางการทหารหรือการปกครอง แต่คือจิตที่รู้จักการให้อภัย การต่อสู้ด้วยปัญญา และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ หากพวกเขาทำได้เขมรจะกลายเป็นประเทศต้นแบบ แห่งสันติภาพที่ยั่งยืนตลอดไป ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ